จ้าก็จะต้องตอกย้ำซ้ำเดิม ให้คล่องปากให้ขึ้นใจ ให้เข้าใจแล้วก็ต้องรีบทำให้ได้อย่างด่วนจีก็เลยนะจ๊ะ อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันไหมจ๊ะ
ยากครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันหรือเปล่าจ๊ะ
ยากครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ
จริงครับ
จริงแค่ไหน
แค่ชีวิตสิ
บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้น ต่อจากนี้ไป เราจะได้มาพร้อมใจกัน สวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งมีพระคุณไม่มีประมาณ โดยจะลำโพงไปทางภาคใต้ของผืนแผ่นดินไทย โดยเฉพาะสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลก ตั้งใจ สวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ได้พร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ ธรรมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาคร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแบบพึงยน และก้าวกับคำนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร พันลึกโอฬาร ที่สุดพิเศษสุขใส อีกคำต้นทางทลาย นามขนานคานไทย ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจจะคลอง ให้ล่วงลุกลอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตตมง นบคำจำนง ด้วยจิตและกายวาจา ทรงใดสาวกศาสดา พระปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบันรู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดที่บุญมูลพ้น สมญาเอารถทศพล มีคุณอนนท์อเนกนับเหลือตา ข้าขอนบหมู่อัปสรา พบทรงคุณา นุคุณประดุจจะรำพัน ด้วยเดชคุณค่าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตติไสย กรมช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ